ตลาดเวียดนามขึ้นอย่างร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ และล่าสุดกองทุนสัญชาติเวียดนามครับอย่าง Dragon Capital ออกมา confirm ครับว่าเวียดนามยังจะไปต่อ จะมีปัจจัยอะไรบ้างที่สนับสนุนเรื่องนี้ครับและจะไปต่อจริงหรือเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับ พี่ลีครับ Dragon Capital คือใครเหรอครับทำไมเขาถึงกล้าออกมา confirm ว่าเวียดนามยังจะไปต่อครับ
ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จัก Dragon Capital นะคะ ก็เป็นผู้จัดการสัญชาติเวียดนามนะคะเป็นบลจ.รายแรกของเวียดนามเลยนะคะ
ครับ
เขาตั้งบริษัทขึ้นมาในปี 1994 แล้วค่ะ ตั้งมาก่อนตลาดหลักทรัพย์เวียดนามจะเกิดอีกนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็มีพนักงานอยู่ที่ 157 คนนะคะ แล้วก็มีออฟฟิศอยู่หลายประเทศนะคะ ออฟฟิศที่เขามีก็เวียดนามฮ่องกง มีอยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีอยู่ในสหราชอาณาจักรด้วย ลูกค้าของเขาเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นลูกค้าระดับชั้นนำเลยนะคะ ก็จะมีพวกกองทุนเพื่อความมั่งคั่งนะคะ เป็นที่เป็นลูกค้าสถาบันนะคะ แล้วก็พวกกองทุนต่างๆ จ้างให้เขาบริหารกองทุนให้ ก็แสดงถึงความเป็นมืออาชีพของเขานั่นแหละค่ะน้องเชค ถ้าเรามาดูในเรื่องของตัว asset size ของเขานะคะ วันที่ 31 ธันวาคม 2021 เนี่ยมี 6,271 ล้านนะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ 270,000 ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการกองทุนที่มีขนาดใหญ่เลยนะคะ ทีนี้โครงสร้างของผู้ถือหุ้นนี่น่าสนใจมากค่ะน้องเชค
ครับ
น้องเชคอาจจะอยากรู้ ส่วนใหญ่ผู้ถือหุ้นก็จะเป็นรายใหญ่ต่างๆ
ครับ
แต่ปรากฏว่าบริษัทนี้คนที่เป็นผู้ถือหุ้นของเขากลายเป็นพนักงานนะคะข้อดีนะคะของการที่เป็นพนักงานเนี่ยก็จะทำให้การทำงานเขาเป็นอิสระ
อืม
เราจะเห็นการทำงานที่เป็นมืออาชีพของบริษัทนี้ ที่เหลือก็จะเป็นเงินของพวก Family Office ต่างๆ มาเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทนี้ แล้วก็จ้างบริษัทนี้บริหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเขาดูค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ว่าตอบโจทย์การบริหารเงินให้กับกองทุนเพื่อความมั่งคั่งต่างๆ เลยเป็นที่มาว่ากองทุนนี้มีชื่อเสียงมายาวนานเนี่ยค่ะ
แล้วผลดำเนินงานของเขาเป็นยังไงบ้างล่ะครับพี่ลี
ค่ะ เรามาพูดถึงผลงานของ Dragon Capital นะคะก็คือกองที่มีขายอยู่ในเมืองไทยก็คือเวียดนาม
ครับ
Equity Fund นะคะ กองนี้ก็คือตั้งมาเมื่อเดือนกันยา 2013 นะคะ ก็ย่างเข้าปีที่ 9 แล้วค่ะน้องเชค
ครับ
แต่ถ้าดูผลงานย้อนหลังของเขาอะนะคะ ได้ 18.2% ต่อปีเลยนะคะ
อืม
สูงกว่าดัชนีชี้วัดนะคะ เรียกว่าทำผลงานได้ดีและยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
จากไตรมาสที่ผ่านมานะครับเวียดนามโดนผลกระทบจากโควิดค่อนข้างเยอะนะครับและในตอนนี้ครับ Dragon Capital มองสถานการณ์โควิดว่ายังไงบ้างล่ะครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องสถานการณ์โควิดก็คงพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะ
ครับ
ที่ในเวียดนามตอนนี้ 40% มีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นอัตราที่สูงในอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ
ครับ
เขาก็มีเป้าหมายนะคะว่า quarter 3ของปีนี้เนี่ยเขาก็จะฉีดให้มันเยอะขึ้นนะคะ เป็นพัฒนาการที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ขยายขอบเขตไปถึงเด็ก 5-11 ปีด้วยนะคะอัตราการเข้าถึงวัคซีนของเวียดนามเนี่ยต้องเรียกว่าดีมากๆเลย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่ได้เป็นปัจจัยที่น่ากังวลนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่สูงขนาดนี้ถือว่าดีมากเลยค่ะ
ทีนี้เรามาดูปัจจัยที่ทำให้ Dragon Capital มั่นใจว่าเวียดนามยังจะไปต่อทั้งๆที่ขึ้นมาสูงแล้วปัจจัยอะไรเหรอครับพี่ลี
ค่ะ เราก็มาดูเรื่องปัจจัยมันจะมี 3 เรื่องเดิมนะคะน้องเชค
ครับ
แล้วก็ที่ Dragon Capital มองเนี่ยเป็น 2 เรื่องใหม่
ครับ
ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเดิมก่อนนะคะ ที่ยังเป็นปัจจัยสนับสนุนอยู่
ครับ
เรื่องแรกก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างที่เราทราบว่าช่วงที่มีสถานการณ์โควิดเริ่มระบาดเนี่ย
ครับ
ในปีนั้นเศรษฐกิจของเวียดนามก็ยังเติบโตได้ 2.9 นะคะ
ครับ
แล้วก็ปีที่ผ่านมา 2.4 ปีนี้ก็คงอยู่ที่ในระดับ 6.5 ถึง 7% เพราะฉะนั้นอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนให้เวียดนามยังไปต่อ
ครับ
ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วปัจจัยที่ 2 ก็คือในเรื่องของการส่งออก อย่างที่เราทราบว่าเวียดนามมีพื้นฐานการผลิตที่แข็งแรง เรื่องที่ 3 คือเรื่องของการเติบโตของชนชั้นกลางนะคะ ที่บอกว่าประชากรวัยแรงงานเนี่ยอายุน้อย แล้วก็เศรษฐกิจดีทำให้คนมีงานทำ
ครับ
มีการจ้างงานมากขึ้น มีการขยับฐานะขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางมากขึ้น
อืม ครับ
เป็น 3 เรื่องหลักนะคะที่ Dragon Capital มองนะคะ แต่มีอีก 2 เรื่องใหม่ค่ะน้องเชคก็เป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังต่ำอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
มันจะเป็นตัวที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการเติบโตได้ดี ดอกเบี้ยต่ำก็เอื้อต่อ
ครับ
การลงทุนในทุกภาคส่วนเลยนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยหลักเลย ก็เมื่อก่อนเนี่ยเวียดนามดอกเบี้ยสูงมากค่ะน้องเชค 6-7% ตอนนี้ก็อยู่ในระดับปกติเลยนะคะ
อืม
ประมาณ 2%
น่าสนใจมากๆเลยครับแล้วเรื่องที่สองล่ะครับพี่ลี
เรื่องที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ อันนี้ทางรัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณที่จะสนับสนุนจำนวนมากนะคะ จากการที่เศรษฐกิจเติบโตดอกเบี้ยสูง ซึ่งแน่นอนที่สุดเนี่ยความจำเป็นในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้พัฒนาได้ทันกับการเติบโตก็เป็นเรื่องที่เร่งด่วนของรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้น 2 เรื่องนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องที่ทาง
ครับ
Dragon Capital มองว่าเป็นปัจจัยใหม่ที่จะมาขับเคลื่อนการเติบโตเสริมจากอีก 3 ปัจจัยที่มีอยู่แล้วค่ะ
ครับ พี่ลีครับแล้วแบบนี้ทางเวียดนามจะมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อแบบสหรัฐอเมริกาไหมครับ
ค่ะ เดิมนี้เวียดนามมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเยอะมากเลยนะคะ ตัวเลขสูงมากค่ะ 6-7% เลยนะคะน้องเช็ค
ครับ
แต่ในสถานการณ์ช่วงนี้กลับไม่มีปัญหาตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ก็ไม่ได้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ เรื่องของราคาน้ำมันที่สูงขึ้น กลับไม่ได้รับผลกระทบกับผู้บริโภคนะคะ เพราะว่าคนก็ยังไม่ได้ใช้รถยนต์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ปัจจัยในเรื่องเงินเฟ้อก็ดูจะไม่ได้เป็นประเด็นในเวียดนามนะคะ ซึ่งแตกต่างจาก การลงทุนในสหรัฐหรือว่าการลงทุนในภาคส่วนอื่นที่เรื่องเงินเฟ้อจะเป็นเรื่องหลักที่ทุกคนกังวลอยู่อะค่ะ
จากที่เช็คเคยศึกษาตลาดหุ้นเวียดนามนะครับในอดีตเวียดนามมีปัญหาครับเรื่องเสถียรภาพของค่าเงินครับตอนนี้ยังน่ากังวลอยู่ไหมครับพี่ลี
ค่ะ ตอนนี้ค่าเงินของเวียดนามเนี่ยต้องเรียกว่ามีเสถียรภาพมากนะคะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อก่อนนี้จะมีความผันผวนมากเลยนะคะ การเข้าไปลงทุนก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะในอดีต
อืมครับ
แต่ตอนนี้หลังจากที่มีการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศมีการส่งออกเยอะเนี่ยความมีเสถียรภาพด้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะคะ มีเงินทุนสำรองต่างประเทศนะคะอยู่ที่ 110,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะ ถือว่าเป็นยอดที่สูงมากเลยค่ะ
มาดูโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเวียดนามตอนนี้รัฐบาลเวียดนามอัดฉีดเม็ดเงินไปเยอะขนาดไหนแล้วครับพี่ลี
เม็ดเงินที่เขาเอาลงไปทั้งหมดเนี่ย 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ ในปี 21 ถึง 23 นะคะ แบ่งเป็นปีๆไปนะคะ ปีละ 7,500 ล้านเหรียญนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีส่วนที่เอาไปลงในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 5,000 ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นส่วนที่เข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะมีส่วนสนับสนุนการเติบโตในหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ
อืม
หรือว่าการเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคครัวเรือน ก็มีอยู่ที่ระดับ 2,300 ล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะ
เมื่อพูดถึงขนาดหุ้นของตลาดหุ้นเวียดนามนะครับเมื่อเทียบกับเซ็ตบ้านเราตอนนี้ขนาดหุ้นของเวียดนามมีขนาดใหญ่ขนาดไหนแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ตลาดเวียดนามไม่เล็กแล้วค่ะน้องเชค เพราะว่าถ้าดูเทียบเป็นเงินไทยนะคะเท่ากับ
ครับ
11.2 ล้านล้านบาทเลยค่ะ ก็คือ Market Cap ของตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ แล้วก็ มูลค่าซื้อขายต่อวันบ้านเราหลายหมื่นล้าน เวียดนามก็หลายหมื่นล้านเหมือนกันนะคะต่อวันเฉลี่ย
อืม ครับ
1.5 พันล้านถึง 2,000 ล้าน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 49,000 ล้านจนถึง 65,000 ล้านต่อวัน ถือว่าเป็นวอลุ่มการซื้อขายต่อวันที่สูงเลยนะคะ
และตลาดหุ้นเวียดนามใหญ่ขนาดนี้มีกี่บริษัทล่ะครับที่เข้าไปจดทะเบียนและสัดส่วนของนักลงทุนแบ่งยังไงล่ะครับพี่ลี
ค่ะจำนวนของบริษัทที่เข้าไปจดทะเบียนเนี่ยถือว่าขึ้นมาเท่าตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,600 แล้วอะค่ะเทียบกับเมื่อก่อนอยู่ที่ประมาณ
อืม
800 บริษัทนะคะ ทีนี้ในสัดส่วนการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนรายย่อยนะคะเป็นบุคคลนะคะ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าตัวเวียดนามยังอยู่ใน frontier market นะคะ แต่อัตราการที่นักลงทุนรายย่อยจะเข้ามา ลงทุนเพิ่มเนี่ยยังมีโอกาสสูง อย่าลืมว่าคนเวียดนามนี่มีเกือบ100 ล้านคนนะคะตอนนี้อัตราการเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแค่
ครับ
4% จาก 2 ล้านเป็น
อืม
4 ล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการเติบโตในอนาคตของนักลงทุนรายย่อยก็ยังมีโอกาสสูงนะคะที่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นอยู่ในตลาดทุนนะคะ
ครับ ครับ
การเติบโตของเวียดนามในแง่ของตลาดทุนเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ในส่วนของนักลงทุนรายย่อยแล้วเนี่ยในส่วนนักลงทุนสถาบัน การที่จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น emerging market เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ทำให้ตลาดเขาเติบโตได้อีกเยอะค่ะ
และตลาดหุ้นเวียดนามที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้แพงไปหรือยังล่ะครับพี่ลี
ค่ะ ความถูกแพงก็คงจะวัดจากประเทศใกล้เคียงกันนะคะ อย่างไทยนี่ก็ประมาณ
ครับ
20 ถ้าเป็นเวียดนามเนี่ยในปี 21 ปีที่แล้วอยู่ที่ 14.3 เท่าในปี 2021 นะคะ แล้วก็อัตราการเติบโตของกำไรของบริษัทนี้ก็อยู่ที่ 42%ตัวเลขนี้เลยทำให้ตัว EPS growth ของเขานี่ค่อนข้างสูง ตัว forward PE จะอยู่ที่ 11 ถึง 12 เท่า เพราะฉะนั้นถ้าดูไม่ว่าจะเป็นPE เมื่อปีที่แล้วหรือว่า forward PE เราก็จะเห็นตัวเลขที่น่าสนใจที่เป็นตัวเลขที่ยังมีโอกาสเติบโตได้ค่ะ
ก็ฟังแบบนี้แล้วนะครับก็มีแต่ข่าวดีนะครับและมีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมครับที่นักลงทุนควรระมัดระวังครับ
ก็อันนี้เป็นมุมมองของทางเรานะคะ เรามองว่าเรื่องของ
ครับ
regulatory risk ก็คงเป็นเรื่องหลักของตลาดที่ยังไม่ได้ถูกปรับระดับขึ้นมานะคะ จาก frontier market เป็น emerging market นะคะ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยกฎระเบียบต่างๆ ก็ยังไม่ได้เต็มที่สมบูรณ์เหมือนตลาดเกิดใหม่ หรือว่าตลาดที่พัฒนาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวียดนามยังต้องมีการปรับปรุงหลายเรื่อง แต่ทีเนี้ยเป้าหมายของเขาที่เขาจะถูกอัปเกรดขึ้นไป เพื่อที่จะเป็น emerging market ในปี 2025 นี้ เขาจะต้องมีการปรับเรื่องระบบงาน clearing house ของเขานะคะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็ของเขายังไม่มีกระดานต่างประเทศนะคะ ซึ่งจะต้องมีการทำให้เกิดขึ้น ซึ่งเรียกว่า NVDR นะคะเป็นเรื่องของการเทรดของนักลงทุนต่างชาตินะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเขาทำได้ทัน ตลาดถูกอัปเกรดขึ้นมาทันเวลาในปี 2025 ตลาดเวียดนามก็จะเป็นตลาดที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
อันนี้ก็คือปัจจัยนะครับที่ Dragon Capital ออกมา confirm นะครับว่าทำไมเวียดนามถึงยังจะไปต่อครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ลีมากเลยนะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนนะครับก็สามารถ add ไลน์มาที่ @wealthrepublic ครับเรายินดีตอบทุกคำถามครับส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ